ย้อนชมคลิปอั้มเสียอาการหนักมากเมื่อได้อยู่ใกล้ๆกับกอล์ฟไมค์ค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นที่รู้จักกันดีเลยแหละค่ะสำหรับฉายาซุปตาเมืองไทย อย่างสาวอั้มพัชราภา เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับอะไรขยับทำท่าไหนก็เป็นที่สนใจไปสมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องราวความรัก เรียกได้ว่าเธอในวัยเลข 4 ก็ยังสวยแซ่บยืนหนึ่งทุกมุมทุกยุคทุกสมัยเลยแหละค่ะ แม้จะเป็นดาราหน้าใหม่ผุดขึ้นมามากมายเป็นแบบดอกเห็ดเลยเธอก็ไม่เคยตกยุคตกสมัย ล่าสุดก็มีแฟนคลับไปขุดเจอคลิปความน่ารักของซุปตาสาว กับคู่ดูโออย่างกอล์ฟไมค์ล่ะค่ะ ครั้งที่ 3 คนได้ไปออกงานเดินแบบถ่ายแบบด้วยกัน ก่อนจะมีการให้สัมภาษณ์งานนี้สาวอั้มเธอออกอาการหนักมากแหละจ้ะแม่เมื่ออยู่ใกล้หนุ่มๆแถมยังแซวจนสาวอั้มเหงื่อออกบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วละจ้าจะเป็นลมขณะที่พิธีกรก็ชงหนักมากว่าหวั่นไหวบ้างไหมเมื่ออยู่ใกล้หนุ่มๆสาวอั้มยังบอกอีกว่าตอนนี้ยิ้มจนตีนกาขึ้นแล้วจ้าแหมดูท่าแล้วจะเขินจริงๆนะคะเนี่ยสาวอั้ม